เป็นคู่กัน
ใช่ของธรรมดา
มันต้องเป็นคู่กัน เพราะถ้าเรารายจ่ายเราน้อยเราก็ได้รับรายรับน้อย
ถามว่า เวลาเห็นแต่ทำไมทุเรียนสวยอย่างนี้ก็ดูแลให้เหมือนแฟน อย่าไปดูแลให้เหมือนเมีย ที่คนก็เข้าใจ
เมียเต๋อพา
ที่จริงต้องรับด้วยเลยท่านนายกใช่ไหม
ทางซ้ายหมอนทองค่ะ ทางขวาหมอน
คนไหนไม่ได้คนไม่ได้
นั้นสุกหล่นหรือว่าตัดหล่น หรือว่าตัดได้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยหยิบนั่น
เรียนถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าฉีกเรียน
ร้อนไหม
ร้อน นิ่มไหมนะนิ่มแต่ว่านิ่มนิ่ม อ่ะ เชิญเชิญ
ได้ยัง ไปนะ5 4 3
เมื่อกี้อ่ะ
ยอด สุดยอดจริงๆเนี่ย
เดี๋ยว
โชว์ก่อนนะเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวนายก ไปถึงจับบอกว่า
ครับ เอาเลยเหรอ
ครับ
พี่เมย์ไปตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะลูกเล็กหน่อยตกก็น่าจะเจ็บไม่เยอะ ได้แดดมาก
都没有穿的。猫山王煮，猫山王不是甘榜，甘榜很便宜，甘榜一
ที่ทราบดีว่าจังหวัดยะลาเรานั้น เรามีพื้นที่ปลูกทุเรียนก็ เยอะ นะครับ แล้วก็มีผลผลิตต่อปีก็เยอะมาก นะครับ ปีนี้เราคาดการไว้ว่าเราจะมีผลผลิตประมาณ 70,000 ตันนะครับ 70,000 เศษ 70,000 ตันเศษ นะครับ ก็ถือว่า มีปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นะครับ แต่ว่าในปีที่ผ่านมานั้น ทุเรียนยะลาเรามีปัญหาเยอะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุเรียนอ่อน ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของทุเรียนที่ เป็นหนอนเขาเรียกอะไร
หนอนเจาะเมล็ด
หนอนเจาะเมล็ด นะครับ ซึ่งทำให้ราคาทุเรียนของจังหวัดยะลานั้น ตกต่ำลงนะครับ จากกิโล100กว่านี่เหลือละกิโลละ80-90 บาทนะครับ ซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรนี่ขาดรายได้ไปเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เองนะครับ ซึ่ง เราได้เริ่มตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็คือหลังจากที่หมดฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้มาทบทวนนะครับ มาถอดบทเรียนว่าในปีที่แล้วนั้นเรามีปัญหาในเรื่องอะไร นะครับ ก็ เราพบว่าเรามีปัญหาในเรื่องของ <coughs> การตัดทุเรียนอ่อน นะครับ ซึ่งทำให้แป้งเปอร์เซ็นต์ของแป้งนี่ยังไม่ได้ปริมาณที่ควรจะตัดได้ นะครับ เมื่อตัดแล้วเนี่ยก็ทำให้ เนื้อของทุเรียนนั้นก็ไม่อร่อย นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนอนเจาะเมล็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัญหามาก นะครับ ซึ่ง <coughs> ในเรื่องนี้เราก็มีมาตรการนะครับ ในการที่จะแก้ไขปัญหาป้องกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราใช้ BCG Model นะครับ ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการการทำ แปลงเกษตรของทุเรียนนะครับ ในระยะยาวต่อไปรวมทั้งเราได้เขาเรียกว่าGAP นะ
GAP
เราก็ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรทุเรียน พี่น้องชาวเกษตรกรที่มีสวนทุเรียน นะครับจะได้ให้การรับรองในเรื่องของ GAP ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นหลักประกันว่าทุเรียนของจังหวัดยะลาเรานั้นเรามี มาตรฐานนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยในการที่จะ ส่งให้กับผู้บริโภคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เรามีทุเรียนสะเด็ดน้ำที่ยะลา ซึ่งเป็นทุเรียนที่เราได้รับ GI นะครับ เพราะว่าทุเรียนสะเด็ดน้ำนั้นเราปลูกในที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร 100 เมตรนะครับ 100 เมตรนะครับ เพราะว่า ทุเรียนสะเด็ดน้ำนี่เป็นทุเรียนที่มีเนื้อแห้งนะครับหวานมัน นะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อยมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการที่พวกเราจะส่งเสริม วันนี้ก็เลยมา ชมสวนทุเรียนของ
เฮียเต๋อ
เฮียเต๋อนะครับ อยู่ที่ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นะครับ ซึ่งมี เฮียเต๋อนี่ปลูกทุเรียนมาเป็นระยะเวลา 14 ปี ทุเรียนของเฮียเต๋อเนี่ยถ้าดู แล้วนั้นนะครับทุเรียนไม่สูงนะครับ เพราะเฮียเต๋อบอกว่าเฮียเต๋อตัดยอด2 ปีต่อ1ครั้งนะครับ ตัดยอดตั้งแต่เล็ก ๆ เลย
ครับ
ตั้งแต่อายุ 4 ปี
ครับ
นะครับ จึงทำให้สวนทุเรียนเฮียเต๋อนี่ มีความสวยงามมีความสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ต้นไม่สูงนะครับ เก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับ ก็มาชมสวนแล้วก็มา แถลงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของมาตรการในเรื่องของทุเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมผู้ เคาะผู้ตัดผู้ ที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนทั้งหมดรวมทั้งมีมาตรการในการที่จะ ให้ลงมารับซื้อผลทุเรียนนะครับลงที่จะมารับซื้อทุเรียนในจังหวัดยะลานั้นเราจะต้องขึ้นทะเบียน โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด นะครับขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับเราจะได้รู้ว่ามีที่ไหนมาบ้างนะครับที่มารับซื้อทุเรียนแล้วก็ไม่ <coughs> ไปหลอกลวงเกษตรกรของเราแน่นอนนะครับเพราะนั้นนี่คือภาพรวมในการที่จะกำหนดมาตรการในเรื่องของทุเรียนเพื่อให้ทุเรียนคุณภาพของจังหวัดยะลานั้นเป็นทุเรียนที่ได้รับความนิยมแล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค นะครับแล้วก็เป็นทุเรียนที่มีรสอร่อยจริงๆนะครับคือ ตัดเมื่อครบอายุนะครับไม่ตัดก่อนนะครับก็คือเราไม่ตัดทุเรียนอ่อนการตัดทุเรียนอ่อนนี้เป็นผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจพบว่ามีการตัดทุเรียนอ่อนนี้เราจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับนี่
หลังเก็บเกี่ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยเลย ขั้นแรกใส่ปุ๋ยปรับสภาพดินก่อน หลังจากนั้น 4-5 วันก็ใส่โดลไม้ ที่กรมพัฒนาที่ดินเขาแจกมาให้แล้วก็ใส่โดลไม้ ประมาณ10 ถึง 15 วันเราก็จะใส่ปุ๋ยเคมีใช้สูตร 15-0-0 ก่อน วันแรกอีก15 วันก็ใส่สูตรเสมอคือ 15 3 ตัว แบบนี้2 ครั้ง เดือนที่3เราก็หยุดก่อนเดือนที่4ช่วงธันวาพอดีแล้วก็ใส่ปุ๋ยเร่งดอก8 24 24 2 ครั้ง ก็จบตรงนั้น ก็เวลาดูทุเรียนนี้เราก็ดูแลให้เหมือนแฟน ไม่ได้ดูเหมือนเมียเพราะเป็นแฟนถึงเช้าถึงเย็นแต่พอเป็นเมียไงก็ได้แล้ว <laughs>